ฉีดแก้มตอบมาเป็นแท่งๆยาวตามแนวเข็ม 2 อาทิตย์ แล้วไม่ยุบ หาหมอหมอบอกให้นวดฟิลเลอร์มันอุ้มน้ำยังไม่เข้าที่ผิดปกติไหมคะอ่ะอันดับแรกนะคะ มาคุยเรื่องของฟิลเลอร์แก้มตอบก่อนนะ แก้มตอบคือบริเวณนี้นะคะ ทีนี้เทคนิคการวางฟิลเลอร์เนี่ย ก็จะวางเป็นเขาเรียกว่า fanning ก็คือเป็นเส้นๆนี่แหละ ดังนั้นหลังฉีดเนี่ยในช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะจับได้เป็นแบบแข็งๆแผ่นๆได้ ซึ่งโดยทั่วไปนะจะประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะเริ่มเข้าที่ ทีนี้มันก็จะขึ้นกับรุ่นของฟิลเลอร์ที่ใช้ด้วยว่าใช้เนื้อเจลฟิลเลอร์เนี่ย <coughs> ที่มันมีความแข็งความนิ่มประมาณไหน ส่วนมากนะมันจะประมาณ2 week แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวที่มันเนื้อเจลที่มันแข็งกว่านั้นอ่ะมันอาจจะนานกว่านั้นได้ ทีนี้ถ้าถามว่าผิดปกติไหมนะ อังแนะนำว่าเราลองเทียบดูว่าหลังฉีดเนี่ยก้อนที่มันเป็นแท่งยาวๆอ่ะมันประมาณไหน แล้วปัจจุบันที่ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยมันยุบลงไหมมันนิ่มขึ้นไหม คือถ้าเกิดว่ามันค่อยๆนิ่มลง ค่อยๆ blend ค่อยๆเนียนมากขึ้น อังว่าอันเนี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันยังแข็งเป็นก้อนอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ก็อาจจะต้องกลับไปให้คุณหมอที่ฉีดให้เราเนี่ยเขาช่วยดูเนาะ มันก็มีได้จากทั้งรุ่นที่เลือกใช้ว่ามันเหมาะสมกับผิวเราหรือเปล่า แล้วก็ต้องดูผิวของแต่ละเคสด้วยว่าผิวบาง ผิวหนา มีไขมันมากน้อยยังไง ก็จะส่งผลกับการเลือกรุ่นของฟิลเลอร์ให้เหมาะสมค่ะ